ได้เลยค่ะ
สีสันจัดจ้านมากเลยค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ เนื้อปู โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ
น่าทานสุดๆ
เนื้อปูเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยน่าทานมากเลยค่ะ ปูแน่นๆเลยค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลย ปกตินะคะเมเยี่ยมบ้าน FC นะคะ ก็ FC ทำกับข้าวให้เมทานนะคะ วันนี้เมนัดกันกับเพื่อนคนไทยไว้นะคะ แล้วก็นัดกันทำอาหารกันให้ทานค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ เฮ้ย บ้านหลังนี้หรือเปล่า บ้านสวยจัง บ้านสวยมากเลย
น้องเมย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่จ๋า บ้านสวยมากเลยพี่จ๋า
หายากไหมคะหายากไหม
ไม่ยากนะคะ แต่ว่าเฮ้ยเห็นแล้วก็โอ้ยบ้านหลังใหญ่สวยมาก โอ้โห
สวยตรงไหนเนี่ยสวยตรงไหน
ในบ้านก็สวยมากเลย
น้องเมย์วันนี้นะพี่รู้ว่าน้องเมย์จะมาหาพี่พี่ก็เลยชวนเพื่อนๆมาทานข้าวที่บ้านเพราะรู้ว่าน้องเมย์จะมาทำอาหารให้พี่ทาน
ค่ะ ค่ะ โอ้ยตื่นเต้น โอ้ยเก่งมากเลยโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ยทุกคนเนี่ยมารอ
รอกันนาน หรือเปล่า
น้องเมย์ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วค่ะ
โอ้โหตาย
แอบแซวแอบแซว ค่ะโอ้ยน้องเมย์วันนี้น้องเมย์จะทำเมนูอะไร
วันนี้เมย์ว่าจะทำขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
อ๋อดีมาก
ดีไหมคะ
เดี๋ยวพี่ก็จะเชิญมาที่ครัวของพี่จ๋านะคะแต่วันนี้พี่จ๋าจะไม่ได้ช่วย
โอ้โห สวยมากครัวใหญ่มากเลย
แต่ไม่ได้ช่วยน้องเมย์ทำเองเพราะพี่จ๋ามีลูกมือมาช่วยอีก
ค่ะ โอ้จริงเหรอคะ
สองท่านค่ะคุณพัทค่ะคุณพัท
โอ้
อันนี้น้องเพนนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากเราตำน้ำพริกก่อนนะคะ เพื่อจะทำ
ค่ะ ค่ะ
ขนมจีนน้ำยาใต้ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะเมย์ใส่เกลือก่อน
ค่ะ
เพื่อจะไม่ให้กระเด็นแล้วก็ เอาเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
เอาเผ็ดเนาะกลางๆเนาะเอากลาง
กลางๆเนาะเอากลางๆค่ะ
ๆนี่ดีกว่าได้ค่ะ เนี่ยค่ะตำนี้ก่อน ก็ใส่ตะไคร้แล้วก็ข่า ช่วยมีน้ำ
ค่ะ
จะได้ตำง่ายขึ้น เมย์เริ่มใส่ขมิ้นชันนะคะ เพราะว่าอาหารใต้เนี่ยขาดไม่ได้ขมิ้นชัน แล้วก็พริกไทยดำนิดหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ เมื่อยไหมคะ
เมื่อยนิดนึง
<laughs> แน่นอน
รู้สึกตำไม่ค่อยคล่องเลยค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยดูหน่อยนะคะ ช่วยตำให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ
แข็งแรงนะคะ
กะปิน่า
อืม
จานเอาช้อนตักใส่
กินมากของที่ไหนคะกะปิของที่ไหน
นี่กะปิกระบี่ค่ะ
อ๋อกินหอมมากเลย
อืม อืมเมนูน้ำยาเนี่ยน้องเมย์ความอร่อยมันจะต้องแบบอยู่ที่ตรงไหนอะคะ
ค่ะ ก็หมายว่าถ้าจะเป็นน้ำยาใต้นะคะก็คือว่าต้องถึงเครื่องนะคะ
อือฮึ ถึงเครื่อง
ถึงเครื่อง
ใช่ถึงเครื่อง
นะอืม
เมเรียนทำน้ำยาปูมาจากที่ไหนอะคะ
แม่เคยเรียนจากที่กระบี่นะคะเพราะว่า
โอ้
มีคนทำขนมจีน
อืม
น้ำยาปูเก่งมาก
อ๋อ
ค่ะก็เลยขอเรียนนะคะ
อืมแล้วเขาก็ให้ความรู้พี่เมย์
ค่ะ ให้ค่ะให้ค่ะเพราะว่าคนไทยมีแต่คนใจดีอ่ะ
น้องเมย์ดีมากเลยเนาะ อ่า
คนใจดีอ่ะเนาะแต่ว่าคนไทยใจดีมากเลยนะทุกคนเลยอ่ะ
เอาเหรอ
อืมใช่เมย์ไม่เคยเจอที่
คนอื่นก็น่ารักเนาะ
คนไทยที่ นิสัยไม่ดีไม่มีเลยอ่ะไม่เคยเจอ
อืม
โชคดีมาก
คนน่ารักมักจะได้เจอกัน
โชคดีจริงๆอ่ะ
เครื่องแกงเสร็จแล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะสวยงาม
น้องเมย์จะให้ทำอะไรต่อไหมคะเนี่ย
ค่ะทำน้ำพริกเสร็จแล้วจะทำน้ำยาต่อนะคะ
อ
ค่ะ
ทำยังไงต่อ
ืม
แล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้างคือ นอกจากน้ำพริกนะคะก็คือมีกะทิ
อืม
แล้วก็เนื้อปูโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
อื ม น่าทานสุดๆค่ะ
เนื้อปูน่ากินมาก
น่าทานสุดๆเลย
น่าทานสุดๆอืม
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว
อืม
แล้วก็เกลือ
อืม
แล้วก็ปลาทูขอบคุณค่ะโอ้ยพอดีเลย้ค่ะ
โอ ย
เนื้อปลาทูค่ะแล้วก็
เราทำกันเป็นทีมนะคะเนี่ย อ่า
น้ำสต๊อกปลาทูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาแท้นะคะโอ้โหรสชาติกลมๆที่ลงตัวนะคะ
อื
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ม
เพราะแบรนด์นี้เขาหมักปลาถึง2 ปีเลยค่ะเป็นปลาทะเลแท้น้ำลึก
อ๋อ
ที่บ้านก็ไม่ติดไว้เหมือนกัน
ใช่ ของพี่ก็ต้องคู่ครัวของพี่นะคะ
โอ้ FC จังเลย เมย์จะผัดน้ำพริกนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ด้วยหัวกะทิค่ะไม่ต้องให้แตกมันค่ะคือว่าน้ำยาไม่ต้องแตกมันแต่ว่าให้หอมตัวน้ำพริก
พริก
เครื่องแกง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนาะ
ใช่ค่ะเครื่องแกงค่ะ
เครื่อง
โอเค
ค่ะ
อืม
ผักเครื่องแกงนิดหนึ่ง
ต้องใช้หนังไฟร้อนหรือไฟกลางหรือไฟอ่อนนะคะ
ก็ ไฟแรงก่อนก็ได้นะคะเพราะว่ายังไม่ร้อนนะคะ สีสวยไหมคะ
หอมด้วยนะ
ค่ะหอม
อืมสี
ให้แบบกลิ่นมันออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ให้มันกลิ่นมันออกนิดหนึ่งอะค่ะไม่ต้องแตกมัน
อืม
อืมอืม
แล้วก็เราก็จะเติมน้ำสต๊อกค่ะ
ปลาเนาะ
ปลา ใส่เนื้อปลานิดหนึ่ง เราก็จะใช้เนื้อปู เนื้อปูเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยน่าทานมากเลยค่ะ โอ้เยอะมากเนื้อปูเยอะมากเลยค่ะรอให้เดือดแล้วก็รสชาติเนื้อปูเนี่ยค่ะมันจะออกมาในน้ำยา
มันก็จะเป็นกลิ่นหอมๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยว
มันเป็นกลิ่นหอมพิเศษของเนื้อปู
ที่ฝ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็สักพักหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ใส่น้ำตาล
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่สุดท้ายก็ใส่น้ำปลา ค่ะ
น้ำปลาถ้าใส่ตอนสุดท้ายอ่ะมันจะหอม
ใช่มันจะหอมอะค่ะ
มันจะหอม ใส่น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะเพราะว่า ต้องการความหวานกลมๆอะค่ะ
นิดนึงเนาะ
แต่ว่าใช่นิดหนึ่งอะค่ะ
ต้องตัดนิดนึง
ไม่ต้องใส่เยอะสุดท้ายเมย์ก็จะใส่น้ำปลาแท้นะคะ
หยอดเยอะไหมคะเนี่ย
พอประมาณค่ะ เดี๋ยวว่า1ทัพพีก็ได้
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
เยี่ยม น้องเมย์คะทำเองแล้วเป็นยังไงคะ
ใช้พริกอะมันเผ็ด
เผ็ดมากใช่ไหม
พริกอะไรคะพริก
ไม่ ก็บ้านพี่จ๋านะมันก็ต้องแซ่บต้องเผ็ดเป็นธรรมดานะคะพริกบ้านอื่นนะใส่เท่านี้มันอาจจะเผ็ดเท่านี้พริกพี่จ๋าใส่เท่านี้เผ็ดเท่านี้เลย
Okay.
เผ็ดจริง ปกตินะคะเมเยี่ยมบ้าน FC นะคะก็ FC ทำกับข้าวให้เมย์ทานนะคะ ทำไมพี่จ๋าไม่ทำอาหารให้เมย์ทานนะคะ
พี่จ๋าก็จัดการเตรียมอย่างอื่นเช่นดอกกุหลาบหน้าบ้าน
เตรียมเพื่อน แล้วก็เตรียมข้าวของอื่นๆไว้รอน้องเมย์ไงคะ
อ๋อได้ค่ะก็เลยต้อง
เดี๋ยวเอางี้ละกัน เดี๋ยวคราวหน้าติดไว้ก่อนคราวหน้า
เนาะ ค่ะ
Okay.
เดี๋ยวจะทำให้ทาน
ได้ค่ะว่าพี่จ๋าทำผัดไทยอร่อย
อุ้ยพี่จ๋ามีมือหลายมือค่ะเรื่องผัดไทยนะคะ
มีหลายมือ
<laughs> มีมือซ้ายมีมือขวามีสี่มือห้ามือหกมือเลยค่ะไม่คุยละไม่คุยละเราไปเตรียมโต๊ะอาหารกันดีกว่า
โอ้ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะไป
ไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
สีสันจัดจ้านมากเลยค่ะ
คิดว่าเผ็ดไหมคะ
พี่ว่ามันต้องแบบว่า
รสจัด
เข้มข้นนะคะ
<laughs> เข้มข้นนะ
เข้มข้นเพราะว่ามีเครื่องหลายอย่างไงคะก็เลยต้องให้เข้มข้น เครื่องเคียงวันนี้นะคะก็
อืม
มีผักดองค่ะแล้วก็ต้มกะทิผักบุ้งกับถั่วฝักยาวค่ะแล้วก็เครื่องต่างๆนะคะมีถั่วงอกแตงกวาใบเมนลักหัวปี <laughs> แล้วก็ผักดอง
อืม
แล้วก็กระเทียมโทนดองค่ะเชิญเลยนะคะ
อืม โอเคลุยค่ะลุยลุยลุย
เชิญทานนะคะ ค่ะ ไอ้ขนมจีนก่อนดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อืมอืมอืม ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ได้นะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะน้ำยาปู
อืมเน้นๆเลยค่ะ
โอ้โห ปูแน่นๆเลยนะคะ
อื
ปูแน่นๆเลยค่ะสุดยอดเลย
ม ค่ะ ค่ะ
หอมน้ำปลาเนาะ ก็คือทานคู่กับเครื่องเคียงหลายๆอย่างนะคะ วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็ก่อนทานอาหารนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าอิตาดากิมัสค่ะ ก็คือว่า
นากิมะ
ขออนุญาตทานนะคะ คือบอกคนทำ แล้วก็คนผูกข้าว แล้วก็เกษตรกรอะไรต่างๆนะคะ
อ่า
ค่ะอิตาดากิมัสไงค่ะ
อิตานากิมัส
ค่ะ
โอเคค่ะ
อิตาดากิมัส
อิตานากิมัสค่ะ ค่ะเลยนะคะ
ค่ะ
อืม รสจัดจ้านมากค่ะมีความเผ็ดนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยครับ ขอบคุณค่ะ
รสชาติกลมกล่อมนะหอมหอม <laughs> น้องเมย์คะ
ค่ะ
พี่ก็สงสัยว่าน้องเมย์อ่ะเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ค่ะ
น้องเมย์สอน เมนูอะไรบ้างอะคะ
โหเมย์สอนทุกอย่างเลยค่ะทั่วประเทศอาหารเหนืออาหารอีสานอาหารภาคกลางอาหารใต้ค่ะ
อืมเป็น เป็นสูตรที่น้องเมย์คิดเองหรือว่าสอนตามคำเรียกร้องหรือว่ายังไงคะ
ก็อาหารทุกอย่างนะคะเมย์เรียนมาจากเมืองไทยแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงเรียน
นะคะ
แล้วก็คนที่ชอบทำอาหารหลายๆคนนะคะ
อืมค่ะน้องเมย์แล้วอย่างนี้มีนักเรียนมาเรียนซ้ำไหมคะ
ค่ะ ก็เรียนซ้ำอะค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะคือนักเรียนเมย์นะคะคือเขาเรียนตั้งแต่เปิดมาก็คือว่า15ปีนะคะก็
อืม อืม
มานานมาก
อืม
คนที่มาซ้ำอะประมาณ 80%ค่ะ
อื
แล้วก็ 20%ก็คงใหม่ไปเรื่อย
ม อื
ค่ะ
มแล้ว คนญี่ปุ่นชอบทานอาหารไทยไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
เมนูไหนที่เป็นพิเศษคะที่น้องเมย์
คือที่ญี่ปุ่นนะคะก็นิยมทานก็คือ พวกต้มยำกุ้งแกงเขียวหวาน
อืม อือหือ
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นเหรอคะอืม
อือฮึยำวุ้นเส้นก็คนญี่ปุ่นชอบยำมะเขือ
อืม อ่า
ยาวก็ชอบ
ยำมะเขือยาวอืมค่ะ
ผัดไทยกะเพรา
อืม ผัดกะเพราใช่ไหมคะอืม
ประมาณนะคะใช่ค่ะ ข้าวกะเพราเนี่ยค่ะชอบมาก
อืม เป็นกะเพราอะไรคะน้องเมย์
ก็กะเพราไก่กะเพราหมูแต่ว่าส่วนตัวเมย์นะคะชอบกะเพราเนื้อ
อื
เนื้อญี่ปุ่นเนี่ยเนื้อวากิวทำเนี่ยอร่อย
ม
อ๋อ
มาก
ได้ข่าวว่าอย่างนั้นเนาะอื
อืม
ม
อร่อยมากเลยนะคะ
อืม ข้างหน้าพี่ไปเยี่ยมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออ
เมย์นะคะเวลาทำกะเพรานะคะก็ใช้วัตถุดิบน้อยมากคือแค่น้ำปลากับน้ำตาลทรายนิดหนึ่งเล็กน้อย
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นกะเพราโบราณนะคะ
อื
อือฮึ
มน่าสนใจ
อยากให้พี่จ๋าชิมเลยค่ะ
อืม
<laughs> สนใจไหมคะสนใจไหมคะ
สนใจค่ะสนใจค่ะเดี๋ยวพี่จะบินไปเลยค่ะอืม
สนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
อื
<laughs> สนใจไหมคะ
ม ไปชิมที่นู่นนะ
ค่ะไปที่นู่นนะคะเพราะว่า
<laughs> ไปไหมคะไปนะไปนะอืม
เนาะจะได้กินกะเพราเนื้อวากิว
เนื้อวากิวอืม
เมย์เนี่ยค่ะก็คือวัตถุดิบอะเมย์ใช้วัตถุดิบของญี่ปุ่นแล้วก็ ทำเป็นอาหารไทย
อืม อืม
ที่รสชาติดั้งเดิมอะค่ะ
อืม
เมนูที่เปิดใจของเซนเซอะค่ะเป็นเมนูอะไรที่แบบ กินแล้วรักอาหารไทยอยากแบบอยากจะเรียน เมนูอาหารไทยอยากจะเรียนเกี่ยวกับแบบภาคนี้ภาคนั้นมีอาหารอะไรบ้างค่ะ
ก็คือตอนแรกอะเมย์ติดใจ ผัดไทยมาก่อนใช่ไหมคะก็ ตอนนั้นอะตั้งใจเรียนอาหารภาคกลางก่อนเพราะว่าอันนี้ก็คือว่าอาหารไทยพื้นฐาน ของอาหารไทยใช่ไหมคะแต่พอรู้แล้วก็ เรียนไป อาหารอีสานเพราะว่าอาหารอีสานที่ญี่ปุ่นก็มีเยอะเหมือนกันพวกลาบส้มตำเนี่ยค่ะอือฮึ
อืม
แล้วก็ ที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีนะคะก็คืออาหารใต้ แล้วก็อาหารเหนือก็น้อยเหมือนกัน
อ๋อ เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อาหารเหนือ เมย์ชอบเมนูอะไรคะ
เมย์ชอบมันชอบทุกอย่างนะคะคือน้ำเงี้ยวก็ชอบข้าวซอยก็ชอบแล้วก็แกงแคไส้อั่วก็ชอบ
ไม่น่าจะใช่ญี่ปุ่นแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปเกิดผิดที่เนาะแล้วอาหารภาคใต้ล่ะคะชอบอาหารจังหวัดไหนที่สุด
ใช่ อืม ก็ ล่าสุดนะคะเมย์ไปเรียนที่ จังหวัดตรัง
อ
อือหือืแล้วก็ภูเก็ตนะคะ
ม อื
ก็อาหารภูเก็ตก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจคือว่าอาหารปูรณาการอะไรอย่างเงี้ย
ม อ่าบูรณาการค่ะ
อือหือใช่มือฮ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะอืมแล้วที่ตรังไปเรียนทำอะไรคะ
อือหือ ที่ตรังนะคะก็อาหารปูรณาการเหมือนกันนะคะ
อื
ค่ะแล้วก็ข้ามเกาะลีบง
ม อืมเกาะลิบง
อืม เกาะลีบงค่ะแล้วก็ได้เรียนอาหารมุสลิม
อืม
ที่อยู่ในเกาะนะคะ ก็อาหารแขกนิดนึงผสมผสานกับแขกนิดนึงอะค่ะอร่อยมาก
อืม ค่ะ อร่อยมากใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลย
อืม
แล้วเมนูอาหารไทยเนาะที่คิดว่ามีความซับซ้อนที่สุดหรือยากที่สุดที่เคยเรียนมา
ค่ะ อ่าเมย์เคยสอนที่มันชุดส้มตำโบราณคือเนื้อฝอยไอเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ส้มตำเนื้อฝอย
เออส้มตำเนื้อฝอยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่ ไม่ใช่ข้าวมันส้มตำเนาะ
อ่ะข้าวมันส้มตำนั่นแหละค่ะเออข้าวมันส้มตำ
โอ้ 20 บาทค่ะน้องเมย์ค่ะ20ค่ะ20
ข้าวมันส้มตำนะคะก็คือทำตั้งแต่ข้าวมันนะเนาะข้าวมันกะทิ
ฮะ
ค่ะ
อือฮะแล้วก็ทำส้มตำโบราณแล้วก็เนื้อฝอยเนื้อฝอยนะคะใช้มือฉีกอะค่ะโอ้โหแล้วก็ไปทอดอะ
อืม
<laughs> ใช้เวลานานมากซับซ้อนมากเลยค่ะในการทำแล้วก็
ครับ
อืม
มีแกงเผ็ดด้วย
อืม
แกงเผ็ดไก่อะค่ะขาดไม่ได้คือครบสี่อย่างนะเนาะ
อืม
แล้วก็กินด้วยกันเนี่ยโหอร่อยมาก
อื
จะครบทุกรส
ม
ใช่ใช่
ค่ะ
ทุกมิติเลย
ใช่ค่ะมีมิติครบรสเลยอะค่ะใช่
อืมเราจะได้ทำด้วยกันไหม โอ้
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าไอ้สียันมันจะเข้ากัน
ใช่
อย่างนั้นนะเนาะ
ใช่
เออ ชอบมาก
ชอบเหมือนกันครับ
อ๋อชอบใช่ไหมคะเอออร่อยนะคะแต่ว่าหาทานยากเนาะ
<laughs> ชอบเหมือนกันครับ ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้
อืม
ค่ะ
หาทานยากครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยเมนูมันซับซ้อน
โอเค
เออใช่
ต้องใช้เวลาในการทำ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
ดูแล้วอาหารไทยเนี่ยไปเติบโตที่ญี่ปุ่นนี่เป็นไงบ้างนะครับ
ก็มีความสนใจมากๆเลยนะคะรู้ไหมคะร้านอาหารไทยอยู่ในที่โตเกียวนะคะ700 ล้านตอนนี้
อืม
แค่ในโตเกียวนะคะ
อืม
เยอะขนาดนี้นะคะ
อืม
อืมคนญี่ปุ่นนะชอบกินอาหารไทยมาก
และอาหารไทยที่แบบเมนูที่มาแรงตอนนี้คือ
ๆที่นิยมกินกันนะคะ
ค่ะนิยมกินกันนะคะ
ค่ะ
ก็กะเพรานะคะอันดับแรกก็คือ
อ
กะเพรา
กะเพราใช่คือผู้ชายญี่ปุ่นนะก็ชอบ
ืม เหรอคะ
กะเพราใช่
อ๋อ
ใช่
ทำไมต้องเป็นผู้ชายด้วยคะ
ก็ อาจจะเผ็ดด้วยแล้วก็กินง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอืมง่าย
อือฮึ
ต้องมีไข่ดาวด้วยไหมครับ
ง่าย
ใช่ค่ะต้องมีไข่ดาวขาดไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอคะอ
คือว่าที่
ื ม
ญี่ปุ่นนะคะก็คือว่าถ้าจะสั่งกะเพราใช่ไหมคะเป็นครบชุดอะค่ะคือข้าวแล้วก็ผักกะเพราแล้วก็ไข่ดาว
อือหือ อือหือ อืม
ชุดเลย
ครั้งหน้าขอกะเพราไข่ดาวนะคะ
ได้เลยค่ะใช้น้ำปลากับน้ำตาลเล็กน้อยแค่นั้นเองค่ะ
อืม
ค่ะง่ายด้วยแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็ผัดเป็นแห้งๆนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมรู้สึกดีมากๆครับรู้สึกแบบโอ้คนญี่ปุ่นได้ทำอาหารให้คนไทยกิน
อืม
รู้สึกแปลกครับจริงๆผมเอง
อืม
เขิน
ไม่รู้มาก่อนว่าคนญี่ปุ่น
ทำอาหารเป็นอ๋อ
ทำอาหารไทยใช่ครับผม
เขินจัง
ไม่
ตื่นเต้นมาก
ใช่ครับที่สำคัญคือพูดไทยชัดมากเลย
อืม
ครับผม
ใช่
อร่อยครับอาหารอร่อยมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเคยเห็น เซเมจาก YouTube ก่อนเนาะก่อนจะมาเจอวันเนี้ย
อ๋อเหรอคะ
อืม
ไปดู
อ้าว
ไปดูแล้วก็เห็นคลิปพาคนไปชมสวน
อ
อือฮึ
ื
เออแล้วนั่นแหละค่ะแล้วแบบไม่คิดว่าจะได้มาชิมฝีมือเซเมวันนี้จริงๆรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ
ม
โอ
อื้
ขอบคุณมากค่ะ
ม พี่ก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่น้องเมย์ตกหลุมมาเยี่ยมพี่ <laughs> แล้วก็มาทำอาหารให้พี่ทานแบบว่ายินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนและแขกแก้วคนนั้นก็มาทำอาหารให้เราทานด้วย <laughs> หัวเราะเสียงดัง อร่อยมากด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อาริกาโตโกไซมัส
ありがとうございます。
วันนี้รู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาชิมอาหารจาก คนญี่ปุ่นซึ่ง น้อยที่แบบว่าชาวต่างชาติเขาทำอาหารของแบบของคนไทยจริงๆบางทีเขาจะทำแบบ เครื่องไม่ถึงแต่อันเนี้ยเครื่องถึงแล้วแบบน้ำยาปูของคนใต้แท้ๆแล้วดูแบบมีความละเอียดว่าเครื่องแกงของเราอ่ะจะต้องมีใส่พริกใส่ขมิ้นซึ่งจริงๆอ่ะเพนอ่ะ ไม่เคยรู้อ่ะไม่เคยรู้เลยถ้าไม่ได้มาเป็นลูกมือของเซเมวันนี้ค่ะ <laughs> ประทับใจที่แบบว่า
เผ็ดไปไหมคะ
ถ้ามา <laughs> อร่อยค่ะเพราะแบบอาหารใต้มันต้องแบบถึงพริกถึงขิงเครื่องแกงต้องใช่อย่างเงี้ยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โหพูดมาหมดแล้วขออนุญาตสรุปเลยแล้วกัน <laughs> เป็นคนสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณเมย์มากขอบคุณมากๆเลยวันนี้ประทับใจมากๆนะครับประทับใจต่อแรกเลยอาหารอร่อยมากๆนะครับอร่อยมากจริงๆครับถึงเครื่องเนาะภาษาผมใช้ว่าถึงเครื่องเลย
ค่ะ อืม ค่ะถึงเพื่อน
นะครับอีกอย่างอีกตอนนึงนะครับอีกตอนนึงก็คือว่า ไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนญี่ปุ่นทำอาหารไทยให้พวกเราทานนะครับประทับใจมากๆนะครับคือเป็นอาหารไทยคนไทยทำก็ว่ายากแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้คนญี่ปุ่นทำนะครับสุดยอดมากๆก็ขอบคุณคุณเมย์มากๆนะครับวันนี้ที่ให้ได้มีโอกาสมาร่วมรับประทานอาหารด้วยขอบคุณมากๆครั้บ
โอ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ
เมย์ก็ประทับใจมากๆเลยนะคะว่า ให้มีโอกาสทำอาหารให้คนไทยทานนะคะ แล้วก็มีความเกรงแล้วก็ตื่นเต้นแต่ว่าสุดท้ายนะคะก็ได้ร่วมทานกันแล้วก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักกันนะคะ
เช่นกันค่ะดีใจที่รู้จักคนน่ารักน่ารักอย่างเมย์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ